ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 55 เพนโตตัวจริง อย่างไรก็ตามนักเรียนส่วนน้อยจากสถาบันศึกษาของสถาบันศึกษาเพนโตยังคงนิ่งเงียบใบหน้าของพวกเขาไม่มีความปิติยินดี นักเรียนที่ไม่ยิ้มทั้งหมดมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันบนเสื้อผ้าของพวกเขาเสื้อคลุมของพวกเขาดูสง่างามเป็นพิเศษและพวกเขาก็สวมเครื่องประดับที่วิจิตรงดงามอย่างยิ่ง พวกเขาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยขุนนางที่ประจบประแจงหรือบุตรนอกกฎหมายของขุนนางส่วนน้อยของพวกเขามีสถานะสูงกว่านี้ คนเหล่านี้ไม่สามารถเข้าร่วมสถาบันศึกษาขุนนางได้ด้วยเหตุผลหลายประการ ดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเลือกอันดับสองและเลือกสถาบันศึกษาเพนโต ข้าไม่ได้พูดอย่างนั้น นีเดิลคิด ผู้คนจากสถาบันศึกษาขุนนางสาปแช่งซูเย่อีกครั้ง อย่างไรก็ตามเป็นเพียงนักเรียนที่อายุน้อยกว่าที่ด่าซูเย่ นักเรียนที่มีอายุมากกว่ามองดูซูเย่อย่างระมัดระวัง นักเรียนที่มีอายุมากกว่าเหล่านี้เข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนพวกเขาตะโกนตอนนี้ไม่ใช่เพราะพวกเขาโกรธหรือโกรธเคืองแต่เพราะพวกเขาพยายามระงับจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้และเพิ่มขวัญกำลังใจนี่เป็นกลยุทธ์ที่ใช้กันทั่วไปในการแข่งขัน ตอนนี้ซูเย่พลิกสถานการณ์ทั้งหมดด้วยเรื่องตลกเห็นได้ชัดว่าวิธีการของเขาฉลาดกว่าการตะโกนตามอำเภอใจ ดังนั้นนักเรียนที่มีอายุมากกว่า 2-3 คนถึงกับเตือนผู้วิเศษฝึกหัดทั้งสามให้ระวังซูเย่ ผู้วิเศษฝึกหัด3คนจากสถาบันศึกษาขุนนางไม่ได้โกรธและพวกเขาก็ไม่ได้ดูถูกซูเย่ด้วยเหตุนี้แต่พวกเขาก้มหัวในการสนทนาแทน เขาเป็นผู้วิเศษฝึกหัดขั้นสูงอย่างไม่ต้องสงสัยหากเขาเป็นอาวุธลับอีกฝ่ายคงไม่มีปฏิกิริยาเช่นนี้ในตอนนี้ ข้ามีพรสวรรค์ของหูฟังสายลมข้าได้ยินพวกเขาพูดว่าซูเย่เก่งกว่าคนโง่คนนั้นเพียงเล็กน้อยที่ชื่อฮอตน่า นีเดิลเป็นคนเจ้าเล่ห์เขาจะไม่ส่งคนเข้ามาโดยไม่พิจารณา คนนั้นใจเย็นมาก แม้ว่ายิ่งเขาใช้วิธีเหล่านี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งแสดงว่าเขาไม่มีโอกาสชนะ พวกเราสามคนจะใช้วิธีการดังกล่าวหรือไม่ อังเดรมองเข้าไปในดวงตาของบาซาโรและโดนิสหลังจากที่เขาพูดดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ ซูเย่มองดูทั้งสามคน จากนั้นเหลือบมองดูคู่หูที่ประหม่าอย่างไม่น่าเชื่อที่อยู่ข้างๆเขา เขาส่ายหัวด้วยความหงุดหงิดแม้ว่าเขาจะไม่ได้พิจารณาถึงความแตกต่างในเวทมนต์ของพวกเขาแต่อีกฝ่ายก็ชนะการต่อสู้ไปแล้วครึ่งหนึ่งโดยอาศัยความแตกต่างในทัศนคติของพวกเขาเพียงอย่างเดียว ทัศนคติของคู่ต่อสู้ของเราค่อนข้างดี แต่กลิ่นเหม็นของความเย่อหยิ่งของพวกเขาในฐานะขุนนางนั้นเข้มข้นเกินไป ซูเย่ได้ปรับความคิดของเขาแล้วก่อนที่เขาจะก้าวเข้าสู่สนามประลอง เหตุผลที่เขาเดินช้าก็เพราะเขาวิเคราะห์สถานการณ์ในสมองของเขาอย่างต่อเนื่อง เขาได้วิเคราะห์ทั้งสองฝ่ายและสถานการณ์ปัจจุบันโดยใช้แบบจำลองเมฆ ฝน ร่มและแบบจำลองเขาได้ระบุข้อดีบางอย่างที่เขามีอยู่ แม้ว่าเขาจะล้มเหลวในการทำให้ผู้วิเศษฝึกหัดทั้ง3คนโกรธเคืองเมื่อเขาล้อเลียนสถาบันศึกษาขุนนางในตอนนี้เขาก็ทำให้จิตวิญญาณที่พวกเขาได้รับชัยชนะติดต่อกันมาที่สำคัญเขาได้รับหนังสือดีๆของนักเรียนและอาจารย์จากสถาบันศึกษาเพนโต ซูเย่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นคงจะดีที่สุดถ้าเขาชนะแต่เขาจะได้รับประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรหากเขาต้องเสียไป การเยาะเย้ยสถาบันศึกษาขุนนางเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดที่สำคัญคือง่ายต่อการดำเนินการ ซูเย่กระแอมอีกครั้งและกล่าวว่าเมื่อเทียบกับเสียงหอนไร้สาระจากอีกด้านหนึ่งผู้คนจากสถาบันศึกษาเพนโตชอบที่จะพูดกับฝูงชนด้วยอารมณ์ขัน อย่างไรก็ตามนักเรียนทุกคนในสถาบันศึกษาเพนโตเข้าใจดีว่าการพ่ายแพ้คือการพ่ายแพ้ไม่มีโชคที่เกี่ยวข้องกับชัยชนะของสถาบันศึกษาขุนนาง ข้าขอแสดงความนับถือต่อผู้มีชัยชัยชนะแต่ละครั้งของเจ้าคือจุดสูงสุดของหยาดเหงื่อและความพยายามของเจ้า ชัยชนะเป็นผลจากการทำงานของเจ้าการตกผลึกของสติปัญญาของเจ้าเจ้าควรจะภูมิใจกับสิ่งนั้น ซูเย่ก้มศีรษะลงเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพหลังจากเขาพูดจบ นักเรียนและแม้แต่อาจารย์บางคนจากสถาบันศึกษาเพนโตก็พยักหน้าเบาๆเมื่อได้ยินซูเย่ สถาบันศึกษาเพนโตไม่ใช่สถาบันที่จะได้เปรียบด้วยกลอุบายแม้ว่าพวกเขาจะไม่พอใจกับมัน แต่การพ่ายแพ้ก็คือการพ่ายแพ้ไม่จำเป็นต้องทาสีด้วยแสงที่ต่างกัน การแสดงออกของผู้คนจากสถาบันศึกษาขุนนางอ่อนลงอีกครั้งบางคนถึงกับรู้สึกว่าตอนนี้พวกเขามากเกินไปเมื่อพวกเขาสาปแช่งนักเรียนปีสองด้วยความโกรธ นักเรียนปีสองคนนั้นก็แค่ปกป้องเกียรติของสถาบันศึกษาของเขาไม่มีเหตุผลสำหรับพวกเขาที่จะสาปแช่งเขาและไม่โกรธ พวกเขาควรจะโต้กลับด้วยอารมณ์ขันแทนนั่นคือวิถีที่แท้จริงของชาวเอเธน แต่การกระทำของสถาบันศึกษาขุนนางกลับเป็นแบบอย่างของคนป่าเถื่อนจากยุโรปเหนือหรือคนหยาบคายจากสปาร์ตาทางตอนใต้ ในที่สุดซูเย่ก็พูดว่าพวกเรานักเรียนของสถาบันศึกษาเพนโตจะไม่มีวันท้อแท้เพราะสิ่งนี้ การรับรู้ถึงความอัปยศอดสูและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงคือวิถีทางที่แท้จริงของเพนโต วันนี้อาจารย์นีเดิลมองหาข้าและพูดว่าซูเย่สถาบันศึกษาเพนโตได้รับความพ่ายแพ้ติดต่อกันแล้ว นักเรียนรุ่นเยาว์หลายคนสูญเสียความได้เปรียบและความตั้งใจที่จะต่อสู้พวกเขาเริ่มสงสัยในจิตวิญญาณของสถาบันศึกษา เขาถามข้าว่าข้าจะก้าวไปข้างหน้าในฐานะนักเรียนปีที่2ในฐานะผู้วิเศษฝึกหัดคนใหม่ล่าสุดในสถาบันศึกษาเพนโตได้หรือไม่ เขาต้องการให้นักเรียนของสถาบันศึกษาเพนโตได้เห็นความกล้าหาญอีกครั้งเพื่อเป็นสักขีพยานในความกล้าหาญเพื่อเป็นสักขีพยานความมุ่งมั่นตอนนี้ข้าจะให้คำตอบของข้า ซูเย่หันกลับมาอย่างช้าๆเขาตรวจสอบอาจารย์และนักเรียนของสถาบันศึกษาเพนโตซึ่งเต็มไปด้วยความยุติธรรม ข้าอยู่ที่นี่แล้วและข้าจะสู้ เลือดของการต่อสู้ในเอเธนทุกแห่งถูกจุดไฟทันที นักรบกลุ่มหนึ่งยกมือขึ้นและคำรามอย่างคลั่งไคล้ไม่นานหลังจากนั้นผู้วิเศษก็ตะโกนตามพวกเขาไป อาจารย์ที่อายุน้อยกว่าบางคนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และยกมือเชียร์เสียงดัง ดวงตาของฮอตแดงก่ำด้วยความตื่นเต้นเขาส่งเสียงเชียร์อย่างมีพลังราวกับว่าเขาเป็นลิงยักษ์ อาจารย์และนักเรียนของสถาบันศึกษาเพนโตกำลังตะโกนชื่อซูเย่ จิตวิญญาณของพวกเขาดูเหมือนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวในขณะนี้ นักเรียนของสถาบันศึกษาขุนนางในอีกด้านหนึ่งยืนนิ่งเป็นเวลานานหลังจากเห็นฉากนี้ ความหมายเบื้องหลังคำว่าเพนโตคือหนึ่งเดียวกับไหล่กว้างเป็นชื่อที่โสกราตีสตั้งให้เขาชื่อเดิมของเพนโตคืออริสโตเคโลซึ่งหมายถึงเกียรติสูงสุด ในสถาบันศึกษาเพนโตเพนโตตัวจริงมักเรียกกันว่าเกียรติสูงสุดที่แท้จริงและนักเรียนที่แท้จริงของสถาบันศึกษาเพนโต การได้รับการยกย่องด้วยเพนโตตัวจริงโดยอาจารย์คือการแสวงหาสูงสุดของนักเรียนทุกคนในสถาบันศึกษาเพนโต ก็มีชัยเหนือทุกสิ่ง ข้าไม่ได้พูดอย่างนั้นนีเดิลมองที่ซูเย่ด้วยริมฝีปากที่สั่นเทาเบาๆเขาพิจารณาทุกอย่างแล้วแต่ท้ายที่สุดก็ยังประเมินซูเย่ต่ำไป ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกๆจากนั้นยิ้มและหันไปมองสถาบันศึกษาขุนนางเขาคิดกับตัวเองว่าการเพิ่มชื่อเสียงของข้าให้อยู่ในระดับนี้รู้สึกว่าถูกต้อง ข้าไม่สามารถสรุปได้ถ้าข้าทำการกระทำนี้มากเกินไปข้าจะต้องจดจ่อกับการแข่งขันต่อไป ซูเย่กระซิบกับผู้วิเศษฝึกหัดข้างๆช่วยข้าหาไม้เท้าระดับฝึกหัดด้วยอยากได้อันใหญ่ๆยิ่งใหญ่มากยิ่งดีขอขอบคุณ ผู้วิเศษฝึกหัดชะงักไปครู่หนึ่งเขาแก่กว่าซูเย่1 ปีแต่เขาวิ่งไปที่ชั้นวางอย่างเชื่อฟังที่พวกเขาวางไม้เท้าระดับฝึกหัดและเลือกอันที่มีส่วนสูงประมาณซูเย่ เขาถือไม้เท้าและวิ่งกลับจากนั้นเขาก็มอบมันให้กับซูเย่ นักเรียนของสถาบันศึกษาขุนนางในอีกด้านหนึ่งต่างพากันอ้าปากค้าง บุคคลสามารถเปิดใช้งานพลังของไม้เท้าเวทมนต์เมื่อพวกเขาก้าวขึ้นเป็นผู้วิเศษระดับเหล็กดำและได้รับหอคอยเวทมนต์ระดับที่2ของพวกเขา ปกติแล้วไม้เท้าระดับฝึกหัดทำจากไม้และถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้ฝึกหัดคุ้นเคยกับไม้เท้าเวทมนต์และบรรเทาความกังวลของพวกเขา มีเพียงเด็กฝึกหัดที่ไม่มีความมั่นใจเพียงพอเท่านั้นที่จะใช้ไม้เท้าระดับฝึกหัดระหว่างการต่อสู้ ไม้เท้าในมือของซูเย่ทำจากไม้จากต้นมะกอกมันหนาที่ด้านบนและผอมลงที่ด้านล่างไม้สีเหลืองจางๆถูกปกคลุมไปด้วยร่องสีน้ำตาล ซูเย่ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าทันทีแต่เขากลับยืนอยู่ที่ตำแหน่งของเขาและนึกถึงผลการวิเคราะห์ครั้งก่อนของเขาและตรวจสอบเพื่อดูว่าเขาได้ทิ้งอะไรไว้หรือไม่